ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ทางด้านของ Richboy ก็ฝากโปรโมทนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยเขาเปิดรับ Pre-order coin FIFA ยี่สิบสองจำนวนจำกัดนะครับ โดยราคาก็ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอแล้ว ถ้าหากว่าสนใจเนี่ยลิงก์ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ โดยรายละเอียดเนี่ยไปคุยเขาได้เลย
สวัสดีครับพี่น้องฟีฟ่าวันนี้กลับมา update ให้ครับเป็นวันศุกร์ที่เอ่อวันศุกร์ที่สี่กันยาผมเข้าฟุตมาก็เจอหน้าจอนี้เลยก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะว่ามันมี update อะไรบ้างเออซึ่งวันนี้วันศุกร์ปกติฟีฟ่าจะ update ใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วก็นี่ครับเขาเนี่ย update มาบอกว่าเนี่ยเป็น season เอ่ออัดสัปดาห์ที่สองนะผมแปลให้ฟังเลยแล้วกันนะครับทุกคนของเรื่อง preseason นะครับที่จะมี challenge อะไรมาให้นะครับซึ่งเขาบอกว่าก็จะมีโอกาสที่จะได้รับรางวัลในสัปดาห์ถัดไปอ่ะดังนี้นะลดเสียงเพลงหน่อย ก็อย่างแรกเลยนะฟิฟุตเอ่อทางฟุตยี่สิบสองเนี่ยเราจะให้ตัวยืนยูยืมเป็นเอ่อ base icon นะแล้วก็จะได้การ์ดแปดหกเก้าสิบตัวยืมด้วยรวมถึงแปดสิบสี่เอ่อถึงแปดสิบแปดตัวตัวยืมแบบ Player Pick ห้าเกมนะครับทุกคนก็คือถามว่าตัวยืมจำเป็นยังไงในภาคเป็นในภาคหน้า ก็จำเป็นกับการทำ quest ไงคือถ้าหากว่าใช้ quest friendly หรือ quest ที่มันเป็นโหมด friendly เล่นกับเพื่อนเนี่ย มันก็จะใช้ตัวยืมทำ quest ได้ด้วยสำหรับใครที่ตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ และแน่นอนว่าจะมีอีกคือเป็นฟุตยี่สิบสองเป็น position player นะครับแพ็คก็คือแปดสิบบวกตัว rare ของกองหน้าแปดสิบบวกตัว rare กองกลางแปดสิบบวกกองตัว rare กองหลังแล้วก็ จะได้รับเป็น untrade ทั้งหมดนะครับซึ่งฟุตยี่สิบสองเนี่ยนะ เขาจะส่งไปที่วันที่สิบสองตุลาซึ่งดีมากๆเลย เพราะว่าเกมออกมาไม่นานเนี่ยก็ได้เล่นและได้เปิดแพ็คนี้แล้วนะครับซึ่งผมค่อนข้างแนะนำให้ทำนะเดี๋ยวเราไปดูข้างในเกมกันว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งก็จะ redeem ได้เอ่อ จนถึงวันที่สิบสองเอ่อเอ่อพฤศจิกายนนะครับซึ่งก็ แน่นอนเขาก็ระบุเหมือนเดิมว่าถ้าหากว่าคุณจะ redeem ของเนี่ยนะ ต้องซื้อเกมนะครับโอเคอันนี้ก็แจกตัวยืมมาให้ไปเล่นกันในภาคยี่สิบเอ็ดด้วยนะ มาเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าวันนี้มีอะไรใหม่บ้างมีคริสเตียโนโรนัลโดด้วยครับ โดย อันนี้เนี่ยจะได้รับเป็นตัวยืมนะแล้วก็ได้กับซองเป็น rare player pack ซอง ห้าหมื่น ใน FIFA ยี่สิบเอ็ดนะแล้วก็ได้แพ็คตัวยืมไปภาคยี่สิบสองโดยง่ายๆครับเล่นหกเกมใน FUT Friendly Bring Your Best นะแล้วก็ปั่นสิบลูกนะครับ รวมถึง assist สิบลูกด้วยลูกแทงนะครับแค่นั้นเลยเล่นหกแมตช์ ผ่านเลยนะครับโดยกดสามเหลี่ยมเข้ามาก็จะมีให้เลือกเป็นโหมดนี้นะใช้ผู้เล่นยืมเนี่ยให้ไม่เกินห้านะครับแล้วก็ใช้ตัว rate เก้าสิบสองบวกเนี่ยอย่างน้อยสองคนนะครับจัดทีมให้เรียบร้อยก็เข้าไปเล่นได้ไม่ยาก ก็ อันนี้ก็มีอีกนะครับ ได้รางวัลเป็นแบบว่าลีก ลีกของที่คุณจะเลือกซึ่งผมแปลให้ไปแล้วเนาะสำหรับครั้งก่อน แล้วก็มี Daily sbc มาอีกนะทุกคนได้ coin boost อีก ก็อย่าลืมไปทำนะ ซึ่ง จะทำยังไงเนี่ยผมก็ได้อธิบายไปในคลิปก่อนแล้วก็เข้าไปที่ sbc นะครับ แล้วก็ มันจะมี เดี๋ยวค่อยไปดูโรนัลโดนะครับ แล้วมันก็จะมีเนี่ยครับ Warm Up Challenge นะทุกคนก็ทำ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 ไปได้ coin boost มา ห้าพัน ก็คือพันคูณห้า ก็แนะนำว่าติดดาวไว้แล้วก็ไปทำกันด้วยนะครับ แต่วันนี้ไฮไลท์เนี่ยในคลิปนี้ก็คืออยากจะมาวิเคราะห์นักเตะคนนี้ครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับโดยเขาเขียนว่าเป็นการเฉลิมฉลองที่โรนัลโดย้ายไปอยู่แมนยูนะครับรับไปเลยพรีเมียม sbc เวอร์ชันนะทุกคน ซึ่งโดเนี่ย work rate เหมือนเดิม skill move เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเท้าห้าครับ เท้าห้านี่ โดเนี่ยมันก็ ไม่รู้จะเก่งไปกว่านี้ได้ยังไงแล้วนะแล้วพอเท้าห้าเนี่ย stat เนี่ย skill เนี่ยเหมือนเดิมแต่ stat อะถ้าสังเกตดีๆครับ มันเพิ่มอีก เพิ่มอะไรบ้างอะผมว่าคงจะต้องไปดูกันในนี่ครับ นี่ครับ ดูในเว็บ <laughs> นี่ครับตัวเก้าเก้าเนี่ย มันก็แอบแบบว่า balance ไม่สุดนะเพราะว่าพอใส่ engine เข้าไป balance ก็ได้เก้าเก้าแล้วใช่ไหม ตัวเนี้ยแต่ไอตัวเนี้ยมันจะได้แค่ประมาณเก้าห้า แต่พอโดตัวเนี้ย balance เต็มเลยครับ strength ก็เต็มจ่ายบอลก็เต็มฟรีคิกก็เต็ม ซึ่ง เขาก็ใส่ engine กันเออผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับเรื่อง stat ไอจุดที่น่าสนใจมันคือ เท้าห้านี่แหละครับ เท้าห้านี่แหละครับ นึกออกไหม ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรดีอ่ะ <laughs> จะวิเคราะห์อะไรอะครับทุกคน ทุกคนจะวิเคราะห์อะไรครับมันเก่งครับมันเก่งมากวิเคราะห์อย่างเดียวที่จะวิเคราะห์ก็คือ นี่ครับใช้อะไรทำบ้าง rate แปดห้านะครับโปรตุเกส Team of the Week แปดหกโปรตุเอ่อเอ่อแมนยู Team of the Week เอ่อผู้เล่นพรีเมียร์หนึ่งอย่างน้อย Team of the Week แปดหก แปดเจ็ดมี Team of the Week แปดแปด rate แปดเจ็ดแล้วก็ Team of the Week เอ่อ แปดแปดบวก Team of the Week หรือการ์ด Team of Season นะแปดสิบเก้าครับเก้าสิบ แปดสิบเก้าบวก Team of Season หรือ Team of the Week เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าเอ็ด นะครับเบ็ดเสร็จน่าจะอยู่ที่ประมาณสองล้านเกือบๆแล้วครับโดยประมาณ ทั้งหมดเนี่ยก็ สิบสี่ quest แต่คุ้มค่ากับการทำแน่นอนถ้าจะเล่นนะครับ ถ้าจะเล่นคุ้มค่าแน่นอนครับที่จะทำเพราะว่าผมเองก็มีคริสเตียโนโรนัลโดตัวนี้ครับ มีคริสเตียโนโรนัลโดตัวนี้ซึ่ง ใช้มาทั้งหมดก็สองร้อยกว่าเกมละ ซื้อมาตั้งแต่สามล้านแปดตอนนี้ก็คงถูกไปเยอะแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปทำโดตัวนู้นถ้ามีเวลา ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้มา update ทุกคนหายคิดถึงนะผมก็ยังไม่ได้กลับไป stream นะครับผมยังอยู่ในช่วงทำเคลียร์งานส่งของให้ supporter ทักหา supporter อยู่ก็เดี๋ยวจะกลับไป stream ในช่วงของ FIFA ยี่สิบสองนะทุกคนสำหรับใครที่มีอะไรก็ติดต่อได้ทางเพจเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ผมจะมา update ถ้ามี update ใหญ่แบบนี้แน่นอนเหมือนเดิม แล้วคลิปนี้คงจากไปเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายทุกคน